เอาแล้วกูหยิบตัวนี้มาทำไมวะเนี่ย
เอ้าแล้วไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เออ เองอยู่แล้วคราวนี้มันใกล้จะถึงเลือกกูเลยหยิบมั่วๆไปเลย
โอ้บอกผีบ้า ดูดิสู้ไม่ได้ <laughs> อย่าไปสู้ จุ๊บ
เอ้ยไม่ดึงมันเข้าป้อมวะ
ดึงเข้าป้อมยังไงตัวกูไม่ใช่ตัวฮุก จะดึงยังไง มึงอะอะไร ไปหาเขาทำไมมึงอะฮุกตัวเองไปหาเขาทำไม
ตอน late game
ไอสัตว์ มัน
นี่
ดูได้ไหม
ได้ถ้าเกิดเขาได้ตีมันอีกสักพัก
มันเร็วจังอ่ะ
มันกลัวกลัว เฮ้ย skill ดีไหม
มันเร็วจังอ่ะเฮ้ย passive มารัวขนาดนี้ตีป้อมเละ <laughs> ตีป้อมเละเลย passive โกง passive กาลิโอโกงมากเลยในเอิร์ฟอ่ะ ไอ้น้ำแข็งมันทำ damage อยู่เหรอวะ เอ้ามันโอ้
ตูม ตูมเจอป้อมยิง
ตูมตั้งป้อมอีกตั้งป้อมอีก
ตูม
ตูม
ไอ้เหี้ยละ อ้าว
โอ้โห
ยิงตูม
โอ้โห
อย่าตายนะเพื่อน
ไม่เป็นไรกูตายได้กูตายได้ตายแล้ว
ต้องไม่ตายกูต้องไม่ตาย กูยิงอยู่
เล่นกับมึงนานกันไปอ่ะ แย่จังเลย
ไม่ต้องกลัวป้อมปืนกูยิงอยู่ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ปืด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 
ออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องห่วงต้องห่วง ปูอ้าว
ไปไม่ถึง
เป็นไรไม่เป็นไร
กูมีติ โอ้เองพลังเสริม
มันเสียติไปแล้วมันเสียติไปแล้วอันติมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโกรธอะไรเลนเราโกรธอะไรเลนเรา
ป้อมปืน เฮ้ย ตกใจหมด
ไม่ตัวปลอมตัวปลอมปล่อย
กูอยู่ล่างไม่ไหวแล้วมาอยู่บนแล้ว
เอ้ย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 
โน
อย่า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 บนอยู่สำราญมากเลย
อ๋อ
รีบจบไงรีบจบเกมเดี๋ยวแพ้
ไอ้นี่ทำไม กูเลทเกมกลัวอะไร
เออตัวไหนเกมกันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุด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 ปับ ปีปูปับปีปีปูปูปีจีปีปะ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 
แม่พาไปแทนไหมล่ะ โอ้พาไปหน่อย ทางบ้านก็ได้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยง่ายจังเลย
ไปหลายวันแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนบ้าง
ตอนนี้ ปล่อยตัวก็ปล่อยมาตั้งนานจะหลอนอะไรอีก
ได้ได้
ไอ้สัตว์เอ้ย ทำในกับทำกับตัวมันเพิ่งปล่อยไอ้สัตว์ เอ้าเอ้า เอ้ย ฉิวเฉียดฉิวเฉียดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย อะไรต้องใช้ขนาดนั้นเลย
ล็อกได้ล็อกได้
เฮ้ย
ล็อกแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เอาทำอะไรทำอะไรทำอะไร ADC นี่
น่ารักมากน่ารักมาก
ADC
น่ารักมากไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เอ้ย เอ้ย
โอ้ยโดนสโลว์
โอ้ เอ้ยซีซีกูเน้นๆง่ายจังวะ
<laughs> ไม่เลย
เอาตัวกาลิโอมาเล่นโง่ๆแม่งจะชนะอะไรวะ
ไง ADC
อุ้ย อ๋อ อุ้ย อุ้ยกูเองกูทอนกูทอนกูทุกอย่างกูทุกอย่างกูแทงสัตว์กู ป้อมยิงกูสองป้อมเลย <laughs> พอได้มึงต้องไปยิงหน่อยวะ
ป้อม ยิงอยู่นี่ไง
กูแทงได้สองป้อมอ่ะอยู่ตั้งนานอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเฟียโดนเฟีย
โอ้กระจอก
หนีได้หนีได้
โดนฟรี
หนีได้หนีได้คุ้มคุ้มหนีได้
มึงอะอะไรฟอร์ดเร็ว เร็วจังเลยฟอร์ดพี่โกรธมากเลยพี่ปวดท้อง
ตอนดิ ตอนดิ
เฮ้ย ฟอร์ดเฮ้ยช่วยกูเฮล อะไรวะ
มันคือแผนผมเองเว้ย
มังกรมังกรมังกรอย่าไปอย่าไปอย่าไปตามอย่าไปตาม เนาะ
<laughs> ไม่ถึง15 นาที
ว่า
จวด เวงกูเองทุกคนกูเอง
โอเค
ง่าย <laughs> ง่ายจังวะ เล่นแทงเลยนะเนี่ยไม่มี damage กูแทงเองกูแทงเองมาเร็วมาเร็ว
เล่นตัว damage อยู่
<laughs> โอ้โหยังถึกโอ้
โหดูปอน
ทำเก่งอ่ะ เออ
ป้อมปืนไว้ป้อมปืน
เออเออ เออ เออ เออ
ตาย ทางอย่างนี้ก็ตีไม่ได้ดิ
อ้าว เฮ้ยชนะอะไรรวดเร็วจังวะ What the fuck
เร็วเกิน
อะไรวะอยู่ๆก็พลิกมาชนะแบบงงๆไม่สัตว์
ตอนแรกก็เละอยู่นะ